ร.อาจองค์ ณ ชุมสาย ณ อยุธยา คนไทยคนเดียวในโลกที่ทำยานอวกาศให้สหรัฐอเมริกาขึ้นจอดดาวอังคารได้ คนไทยเด้ แล้วไปอยู่กับองค์การนาซาพุ้น เอ้ย แล้วผมก็บ่นอน หนาวๆ จังซี่สั่งเปิดหน้าต่างโลดเด้ เปิด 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 เปิดให้มันหนาว หน้าฮ้อน ปิดหน้าต่างให้มันฮ้อน โอ้ย ใหญ่เอ้ย 6 โมงแลงตีระฆัง นั่งสมาธิ ฮอดทุ่มหนึ่งจั่งพาทำวัตร ทำวัตรแล้ว อ่านพระวินัยต่อ บทละสี่ห้าข้ออธิบาย เทศน์ต่อ จนตี 2 ตั้งแต่ 6 โมงแลงจนฮอดตี 2 ไม่มีสิทธิ์ที่จะลุกไปเยี่ยว อย่าไป ผมก็ปวดคือกัน ผมก็ยังบ่ไป บ่โอแล้ว เว้าสิมาโอซะบ่ นั่งเลยแล้วใหญ่ ปวดกะพลิกขาอยู่จั่งซั้น ตี 2 ปั๊บ เอาลุก เป็นผู้รู้ผู้ตื่นผู้เบิกบาน ไปล้างหน้า ย่างจงกรม ออกไปก็ย่าง อาตมาฟ้าวออกปั๊บ เฮ้ย ไปนอนก็เว้ยจะข่าว ย่างไปกุฏิกึบกึบ กำลังสิไป หลวงปู่เพิ่นย่างนำก้น มาหยังเรา ว้าย กลับไปศาลา ล้างหน้า เป็นผู้รู้ผู้ตื่นก็ล้างหน้าติเล่า แหงนเบิ่งดาวคือพระโมคคัลลา อาตมาแหงนเบิ่งคือเพิ่นติล่ะ เบิ่งก็เห็นแต่ดาว ตัวมันยังเหงานอนอยู่คือเก่า แบบว่า เอาไปเอามา มานั่งอาสน์สงฆ์หน่อยๆ หนึ่งเนาะ เมตรกว่าๆ หนึ่งตะกี้ พระก็นั่งสุดเณร เณรเหงานอนหงายหลังทวน ตกอาสน์สงฆ์หัวสุกปะทด อาตมาก็ย้านแพ้เว้ย มันสิเป็นผู้รู้ผู้เหงานอนติละบาดนี้ มืนตาแล้วบ่หลับเลยบาดนี้ มื่นโทโลเลยแล้วมึงเอ้ยบาดนี้ กูบ่หลับแล้วว่ามื่น เบิ่งพระพุทธรูปบาดนี้ เหลียวเบิ่งพุ้นเบิ่งพี้บาด เบิ่งจิตเจ้าของไปนำ สู้ไปสู้มาแม่ใหญ่บาด พระเณรสู้โตนี้เด้บาดนี้ มันม่วน มันได้สมาธิ สมาธิ ถ้าผู้ใดได้สมาธิ มันแหวกเข้าไปเลยเด้ มันชนะเหงานอนน่ะ มันอัศจรรย์ตรงนี้แล้วบาด เพราะนั้นมาถืกเพิ่นบังคับ สะ ได้เข้าพรรษาได้เคิ่งเดือน จั่งฝันเป็นพระ หลวงปู่ซ่าจึงบอก นี่เราเสริมภพชาติมนุษย์ ถ้าคุณเฮ็ดประจำ ออกจากร่างนอนลงไปเข้าสมาธินอน ถอดจิตเจ้าของย่างไปฟังเทศน์ครูบาอาจารย์ไสก็ได้ ไกลปานใดก็ไปได้คราวเดียว ผีมาก็ฮู้ เทวดามาก็ฮู้ จั่งว่าอ่านประวัติหลวงปู่มั่น หลวงปู่หยัง เพิ่นนั่งทุกกิริยาบถของเพิ่น จิตของเพิ่น เพิ่นได้สมาธิได้แล้ว เพิ่นสิฝันฮู้เรื่อง แต่ว่าคนธรรมดาฝันบ่ฮู้เรื่อง ถามหลวงปู่บ่ก็ได้ แต่เพิ่นบ่เว้าให้ฟังซื่อๆ นอนอยู่ที่คุยกันอยู่พุ้นติ กลางคืนมาไปหากันเฉยติ แจ้งจะพากันหลบมา มาเบิ่งร่างเจ้าของนอนอยู่พี้ เพิ่นคุยทางจิตเบิดตัว เจ้าว่าลิโตนซาดคนติละบาด บ่คิดอีหยัง พวกหมู่เจ้าอยู่ฮู้สิไปคิดหม่อง สิเกิดหม่องใดบ่ว่า นั่งเบิ่งติละ นั่งเบิ่งได้เบิดทุกคน นั่งเบิ่งละมื้อแลง นั่งจั่งใดล่ะใหญ่ ก็บ่ยากติ นั่งคืออาตมาก็ได้ สิเฮ็ดคือหลวงพ่อเสริมว่าก่อนบาด เอากราบพระแล้ว ระลึกถึงพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ คุณพ่อคุณแม่แล้ว เอาคุณธาตุทั้งสี่ ผู้ข้าสิภาวนาเด้อมื้อนี้ เอาอรหังก็ได้ พุทโธก็ได้ พุทโธ โธ โธ อาตมาว่าบ่เกิน 10 โธ หมากกูเบิดแล้ว โธ ไผไปซื้อหมากให้กูน้อบาดนี่ พุทโธ <laughs> คันว่าผู้ชายกับพุทโธ พุทโธ คึดฮอดหลานแท้เนาะ มันอยู่จังไดเนาะ ว่าเดี๋ยวมันสิมาบ่รอด พุทโธ หม่องเกิด คันซุมผู้บ่าวผู้สาวนี่ นับเบิ่งได้ลูกบาดนี้ ถ้าลูกอยากเรียนหนังสือเก่ง เพิ่มสมาธิใส่เจ้าของ ถ้านั่งพุทโธไปบ่ได้ มันหลงดู เบิ่งลมหายใจก็หลงดู เอาก้อนหินนั่นนับใส่จานเลย 200 อัน ว่าเบิ่งละวะ ลองนับเบิ่ง หนึ่ง สอง นับอีหลีเด้ สาม คันผู้มีผู้บ่าวก็ สี่ บ่โทรมาบ่ ห้า ถ้ามึงมีผู้ใหม่กูตบแม่งก็คักเลยบัด ถ้านับอีหลีเนี่ยมันได้สมาธิ ฮู้บ่ล่ะ ด็อกเตอร์อาจองค์ ณ ชุมสาย ณ อยุธยา คนไทยคนเดียวในโลกที่ทำยานอวกาศให้สหรัฐอเมริกาขึ้นจอดดาวอังคารได้ คนไทยเด้ แล้วไปอยู่กับองค์การนาซาพุ้น เฒ่าผีบ้านี่นั่งสมาธิเฮ็ด ลาวออกรายการเลย ลาวลงหนังสือพิมพ์ก็ลง ผมได้สมาธิ ลาวนั่งเข้าฌานเบิ่ง เรื่องเข้าฌานไผสิกล้าเว้า ลาวเว้าผู้เดียว ลาวเว้าได้ติล่ะ บ่แม่นพระ ผมทีแรกก็ทำไม่ได้กับฝรั่ง ทำร่วมกัน ถามฝรั่ง คุณทำได้ไหม ผมก็ทำไม่ได้เหมือนกัน มันเฮ็ดขึ้นได้ แต่มันจอดบ่ได้ มันบ่คือเครื่องบินเด้ จรวดน่ะ จรวดมันตั้งขึ้น เครื่องบินมันมีปีก มันมีรันเวย์ ต้องบินไปจังซี่จังซี่ โกงปีกจังสิขึ้น จรวดไปขึ้นไปเลยบาด สิบังคับจอดบ่ได้ เราเลยขอเวลานอกสหรัฐอเมริกา ผมรักษาศีลแปด 7 วัน ผมไปนั่งสมาธิอยู่บนภูเขา วันที่แรก วันแรกก็ยังไม่ได้เท่าไหร่ พอวันสอง ผมเข้าใจแล้วว่าดิ กำหนดจิตเข้าเลย พอรู้ทางเข้าแล้ว กำหนดจิตเข้าฌานหนึ่ง ตั้งสติต่อเข้าฌานสอง ตั้งสติต่อเข้าฌานสาม ตั้งสติต่อเข้าฌานสี่ ขอดูในนั้นเลยว่าทำอย่างไรที่จะทำได้ง่าย ภาพจะปรากฏเหมือนคอมพิวเตอร์เลย ที่หลวงพ่อเว้าได้ตัวนี้เพราะหยัง ลาวบอกติล่ะ ลาวก็เว้าอีกบาดนี้ ลาวว่า ผมได้สมาธิขั้นแรกกับหลวงพ่อพุทธทาส ขั้นสองกับพ่อฤาษีลิงดำ ขั้นสามเข้าใจเต็มเปี้ยเลย แน่นปังเลย กับหลวงปู่ชาสุภัทโท วัดหนองป่าพง วัดหลวงพ่อว่ะ เอ้ย เบิ่งตี้เขาไก่ไปแล้วเขายังมาหลอยเอา แล้วนั่งเฮ็ดเลยว่ะ แล้วเฮ็ดได้เลยบัด หลวงพ่อมาฮู้อีก พระทั้งหลายบ่กล้าเว้าตัวนี้ เพราะมันจะทำให้เสื่อม ฮู้จักบ่ แต่ว่าพระเพิ่นบ่คุยกัน มาฮู้ตอนไหนบัดนี้ มาฮู้เรื่องพ่อติล่ะ พ่อของหลวงพ่อนี่ลาวก็นั่งได้ พ่อใหญ่เกียง ลาวก็นั่งได้ ลาวก็ถามหลวงปู่ชา ห้วย ให้ถามเลยเป็นหยังเถาะ อันเฮ็ดเอาเลขหกโตนี่นั่งจังได๋ โอ้ย เฒ่าเกียง เจ้าก็ได้อยู่ตัวนอฌานนั่น เจ้าก็กำหนดฮอดฌานสี่ เจ้าก็สิเห็นตัว ตั้งสติติเรา ฮอดฌานหนึ่งก็ตั้งสติต่อฮอดฌานสี่ ก็ขอเบิ่งโลด ถ้าสงบนิ่งในฌานสี่ก็ถามว่าแนวมนุษย์โลกเล่นเป็นแนวใด ปรากฏให้แน่ มันก็สิมาทางหัวพี้ กึบหกโต ขาวจุดพูนลงมา บ่แม่น มาซ้ายมือบาดนี้ กึบ สีเหลืองก็เห่อมา ก็บ่แม่น ต้องขวาบาดนี้ แดงมาเลย เทื่อเดียวก็บ่แม่น สองเทื่อแม่นโลด พออาตมาลาวเห็นลาวจดไว้ บ่ผิดจักโต อ้าว จะว่าโตเข้าสมาธินี่ลูกมันเฮียนได้ จะว่าหลวงเฒ่าด็อกเตอร์อาจองค์ลาวนั่งได้ ไอ้โตสมาธิโตนี้เข้าฌานโตนี้ ภาษาพระเพิ่นเรียกว่าฌานโลกี มันก็เสื่อมได้คือกันเด้ ขี้คุยดูๆ นี่หลุดไปเลยเด้ มีเณรครั้งพุทธกาลคือกัน เข้าฌานโตนี้ได้ บาดนี้เหาะบิณฑบาต ซ้ำพี้แล้วเหาะไปบินเมืองอุบลพุ้น เหาะม่วนติละ บักเกือบ 4-5 เดือนพุ้นแล้ว มื้อหนึ่งเหาะหลบมาบาดนี้ โอ้ย อยากเหาะเบิ่งต่ำๆ เบิ่งแม่น้ำ เบิ่งแหน่จักหน่อย พุ้นน่ะ เหาะลงต่ำๆ เห็นผู้สาวแก้ผ้าอาบน้ำ อุ้ย มันคืองามแท้ เฮ้ย คิดมักเขาเท่านั้น ตกตุ้ม แต่ว่าถ้าเล่นตัวนี้ ขออย่างเดียว ถ้าอยากเรียนเก่ง ห้ามมีความรัก ภาษาโลก ห้ามเซ็ก ตายแล้วครับ เรื่องนี้ผมสู้บ่ได้เด้อครับเด้อ <laughs> แต่ว่าถ้าผู้ใดเฮ็ด ห้วย ม่วนแล้ว แต่ว่าได้ยินเพิ่นเว้าอยู่ว่า หลวงปู่แหวนเพิ่นก็เฮ็ดคือกัน สามลำขี่เครื่องบินข้ามหัวเพิ่นคู่มื้อ วัดดอยแม่เป๋ง ซ้อมรบนะ ซ้อมรบ F-16 นะ มื้อใดก็คู่มื้อ เบ้ย มันก็บินข้ามหัวบ่เซาแท้เว้ย หลวงปู่แหวนแยกร่างไปคือกัน ว.1 ว.2 เห็นพระไหม เหาะข้างหน้า เห็น ตามเร็ว ว่าซั่น บ่ทันเลย <laughs> จนไปเห็นรูปหลวงปู่แหวนอยู่ฮ้านถ่ายรูป จะไปกราบทูลในหลวง สมาธินี่แหละลูก แล้วเพิ่นบ่มีคาถาตัวใด พุทโธตัวเดียวลูก ถ้าลูกๆ เฮ็ดจังซี่เด้อ เฮียนหนังสือไปหยังสิบ่ได้ จะว่าด็อกเตอร์อาจองค์ ณ ชุมสาย ลาวลาออกจากองค์การนาซา ลาวสำรวจโลกแล้ว ลาวว่าโลกร้อน น้ำแข็งมันละลาย น้ำท่วมประเทศไทยแน่นอน ลาวลาออกมาเลย ลาวมาอยู่ลพบุรี ลาวตั้งโรงเรียนเดี๋ยวนี้ได้ 7-8 ปีแล้ว นักเรียนโรงเรียนลาว ลาวเอาแต่ลูกผู้ทุกข์ผู้ยาก บ่ให้มีโทรศัพท์ มีลำธาร มีสายน้ำ แต่เน้นหนักเรื่องสมาธิ สอบเข้าธรรมศาสตร์จุฬาได้เบิดทุกคน นักเรียนโรงเรียนลาว เอาแม่บอก ผอ. ผอ. มาบ่ล่ะ เฮ้อ ผอ. บ่มาดอกจังซี่ มันบ่มีเหล้า <laughs> ห่วย เมื่อยแล้วเด้ เอาเด้อ ผู้สาว ผู้บ่าว นั่งสมาธินี่ ลองนั่งเบิ่งติล่ะลูก ลองนั่งเบิ่ง แต่ว่าหลวงพ่อว่าวิธีนั่งนั่น คือการทำสมาธินี่พูดง่ายๆ คือการพักผ่อนจิต เฮาแล่นบ่เซา ถ้าเฮาเซามีแฮง เฮาก็ได้กำลัง บาดนี้เวลาเฮา พวกผู้เจ้าเนี่ยเวลาเฮียนบ่ค่อยสนใจ แต่มาเร่งอ่านบัดสิสอบ ปวดหัว ปวดหัว แม่นบ่ล่ะ <coughs> แต่ว่าบาดนี้ถ้าสินั่งสมาธิลูก ให้นับเด้อลูกเด้อ นับเลย หนึ่ง สอง สาม ผู้สาวบ่โทรมาบ่ หยุด มึงอย่ามายุ่ง ให้กูนับซะก่อน เรื่องผู้สาวไว้ซะก่อน ต้องซี้หน้าว่าเจ้าของดูๆ สี่ ห้า หก อย่ากินบักม่วงเว้ย กูบ่กิน กูนับอยู่